ชื่นมื่น รองปธ.มวยเขมรเผยภาพดูแล ติ๊กชีโร่ ศิลปินไทยหลังเยือนกัมพูชา ความเคลื่อนไหวการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 32 ที่ประเทศกัมพูชาที่ก่อนหน้านี้มีประเด็นดราม่าอย่างหนักเมื่อเจ้าภาพตัดมวยไทยทิ้งแล้วใส่กุนขแมร์ศิลปะป้องกันตัวของพวกเขาเข้ามาแทน ทำให้โลกโซเชียลเกิดข้อถกเถียงกันอย่างหนัก หนึ่งในนั้นมีชื่อของศรีจันทนรองประธานกิตติมศักดิ์สหพันธ์มวยกัมพูชาที่เคยออกมาประกาศว่าหากนักมวยกัมพูชาคนใดสามารถเอาชนะบัวขาวบัญชาเมฆได้จะมอบบ้านรถยนต์และเงินสดจำนวนหนึ่งให้ทันที ล่าสุดเจ้าตัวโพสต์ภาพผ่านเฟซบุ๊กให้การต้อนรับติ๊กชิโร่ศิลปินชื่อดังชาวไทยที่เดินทางไปร่วมงานวันวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมครั้งที่ 1 ที่ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุมเกาะเพาะชันกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาที่มีขึ้นระหว่างวันที่ 26-28 มีนาคมนี้ ซุปตาไทยมาแบบเงียบๆติ๊กชีโร่มาเยือนกัมพูชาและจะได้รับการต้อนรับจากผมด้วยอาหารกลางวันรวมถึงท่องเที่ยวสวนสกายแลนด์ศรีจันทน รองประธานกิตติมศักดิ์สหพันธ์มวยกัมพูชากล่าว